เคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับโจ้นะครับ ในช่อง JoJoe Official นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตกันนะครับ ว่าตอนนี้ เราทำอะไรอยู่นะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็เรียนอยู่ขึ้นปีที่2นะครับเนาะก็เดี๋ยวจะเปิดเทอม ที่ 1 แล้วของปี 2 นะครับ ก็น่าจะสักประมาณวันที่ 8 สิงหานะครับ เดี๋ยว 11 สิงหา 65 ก็จะมีการประถมนิเทศวิชา ปฏิบัติการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุขั้นสูง 2 นะครับ ก็จะฝึกเกี่ยวกับ การดูแลผู้ป่วยนะครับในระบบเกี่ยวกับโรคเรื้อรังต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้เราก็จะมาอัปเดตกันว่าเราทำอะไรอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังเขียน หัวข้อการเสนอโครงร่างวิทยานิพนธ์ฉบับสังเขปนะครับ ก็อย่างที่บอกครับพอเราขึ้นปี 2 นะครับ เราก็จะมีกระบวนการในการทำวิทยานิพนธ์นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาบอกคร่าวๆว่า ในการเขียนหัวข้อการเสนอโครงร่างวิทยานิพนธ์ฉบับสังเขปนี้ครับเขาเขียนอะไรบ้างนะครับ ก็หลังจากที่เราเลือก thesis advisor แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องทำการติดต่ออาจารย์นะครับ เพื่อที่จะ ได้พูดถึงสิ่งที่เราอยากทำในหัวข้อวิทยานิพนธ์ของเรานะครับ ว่าเราสนใจเรื่องอะไรอยากทำงานวิจัยประมาณไหน นะครับ พออาจารย์เห็นว่าเราสามารถทำวิจัยได้นะครับ อาจารย์ก็จะเริ่มให้เราเริ่มเขียนหัวข้อ เสนอโครงร่างวิทยานิพนธ์นะครับ ซึ่งหลักๆหัวข้อก็จะคล้ายๆการทำ proposal ฉบับจริง หรือว่า ฉบับสมบูรณ์ นะครับ หัวข้อก็จะมีชื่อเรื่องเนาะภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เสนอโดยใครนิสิตสาขาอะไร อาจารย์ที่ปรึกษา นะครับ บางคนมีอาจารย์ที่ปรึกษาร่วมก็ต้องเขียนลงก็เขียนด้วยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องเขียนเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของการทำวิจัยของเราว่าเราจะทำเรื่องอะไรนะครับ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา เนาะเราก็ต้องเขียน ให้เห็นภาพให้มากที่สุดนะครับว่างานวิจัยของเรามันมีความสำคัญอย่างไร ความเป็นมาเป็นอย่างไร แล้วทำไมเราถึงต้องทำงานวิจัยชิ้นนี้ นะครับ ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็จะเขียนประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ว่ามีอะไรบ้างจากงานวิจัยของเรา และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีการเขียนแนวเหตุผลและกรอบแนวคิดการวิจัยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าสำคัญมากนะครับ ส่วนใหญ่ทาง nursing ของเราก็จะใช้ทฤษฎีทางการพยาบาลนะครับ ในการมาประยุกต์ใช้เป็นกรอบแนวคิดการวิจัยนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นสมมติฐานการวิจัยเนาะเราก็จะต้อง คิดว่า งานวิจัยของเราจะผลมันจะเกิดอย่างไรและเป็นอย่างไรแล้วก็คือเราตั้งสมมติฐานขึ้นมานะครับ ว่าถ้าทำไปแล้วงานวิจัยเราน่าจะเป็นประมาณไหนแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือเป็นวิธีการดำเนินการวิจัยนะครับ methodology ต่างๆเนาะ ว่าการวิจัยเราเป็นงานวิจัยประเภทอะไร ประชากรและกลุ่มตัวอย่างคือใครบ้างนะครับ และที่สำคัญก็คือเครื่องมือวิจัยนะครับ อันนี้เราจะต้องมี เครื่องมือวิจัยด้วยนะครับ แล้วก็มีการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับว่าเราจะใช้สถิติอะไร ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเอกสารอ้างอิงนะครับ ทางจุฬาของเราก็จะใช้เอกสารอ้างอิงเป็นฟอร์มของ APA นะครับ ใน format การอ้างอิงทั้งหมด นะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็ตอนนี้ก็สิ่งที่กำลังทำอยู่เนาะก็ เราก็พยายามทบทวนวรรณกรรมต่างๆ เพื่อเอามาใช้ในการทำวิทยานิพนธ์นะครับ หา gap of knowledge หา new knowledge ต่างๆ ที่เกิดขึ้น แล้วก็ต้องพยายามติดต่ออาจารย์ที่ปรึกษา thesis advisor อย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาดูกัน ก็จะถ่ายให้เป็น step step ครับว่า ในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ จนกว่าจะเรียนจบนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ